สองสาม
สวัสดีครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อาวุธ หงษ์ศิรินะครับสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยนะครับวันนี้ก็จะมาสาธิตการเผายานะครับในการเผายานะครับหลักการก็คืออาศัยความร้อนนะครับโดยจะมีสมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหยนะครับอย่างเช่นไพลนะครับเงาไพลนะอันนี้ไพลสดนะครับจะเห็นเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็มีออยน้ำมันนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของขมิ้นชัน นะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของสมุนไพรนะครับใช้สมุนไพรสดในการที่จะทำเป็นตัวยาในการเผา นะครับ ก็หั่นบางๆนะครับหั่นบางๆนะครับ พอได้ ตัวยาแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ต้องเตรียมนะครับในเรื่องของผ้าก็ต้องชุบน้ำให้หมาด นะครับแล้วก็บิดนะครับบิดผ้าให้ม้วนนะครับเป็นวงกลมนะครับแล้วก็ ผืนเดียวไม่พอนะครับก็ต้องใช้2ผืนนะครับในการที่จะม้วนนะครับม้วนเป็นวงกลมเนาะ ม้วนผ้าเป็นวงกลมนะครับแล้วก็จะ ม้วน นะครับ น้ำหมาดนะครับอันนี้ก็คืออุปกรณ์นะครับ สมุนไพรที่ใช้ในการเผานะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์นะครับประกอบไปด้วย ไฟแช็กแล้วก็แอลกอฮอล์ 70% นะครับในการเผายานะครับเดี๋ยวมาหุ่นนะครับ มีได้หุ่นหน้าตาดีนะครับ ขออนุญาตนะครับ ตัวเอาแค่นี้พอ โอเค นี่นะครับก็คือหลักการเนาะเมื่อกี้นะครับก็คือเอาผ้าไปชุบน้ำแล้วก็บิดให้หมาดนะครับบิดให้หมาดเพื่อป้องกันเนาะในเรื่องของไฟลุกไฟลามนะครับในผ้าเอง นะครับ ก็จะหมุนนะครับหมุนให้เป็นเกลียวนะครับหมุน นะครับ จะไว้ตรงหน้าท้องนะครับ อันนี้ผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยมีอาการก็คือยอกนะครับจุกเสียดบริเวณหลังนะครับแล้วก็หน้าท้องเกร็งนะครับแต่จริง ในการรักษานะครับก็ต้องมีการนวดท่าแหวกท่าหน้าแล้วก็โกยท้องนะครับแล้วก็ในเรื่องของ การตรวจนะครับก็กดประมาณตรงนี้นะครับใต้ลิ้นปี่จะพบว่าแข็งนะครับว่าตึงเนาะ ฉะนั้นก็เลยต้องมีการเผายาช่วยนะครับหลังจากกดแล้วนะครับ อันนี้ก็นำสมุนไพรที่เตรียมเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีไพลขมิ้นชันเนาะแล้วก็มีตะไคร้นะครับ ในตัวของสมุนไพรเองจะมีน้ำมันหอมระเหยนะครับอย่างเช่น ในขมิ้นชันมือมีเคอร์มินอยนะครับจับ นิ้วมือก็จะเหลืองเนาะ นะครับแต่อันนี้ก็เพิ่ง สดๆนะครับสดๆไม่ว่าจะเป็นไพลที่มีสรรพคุณลดอาการระบมนะครับจากการอักเสบหรืออาการปวดเมื่อย นะครับก็สามารถช่วยได้เราจะทำเป็น ยาไพลเองทำเป็นแคปซูลนะครับก็ยังช่วยในเรื่องของการขับน้ำเข้าปลาในแม่หลังคลอดได้นะครับ แต่นี้ก็จะมีในเรื่องของตะไคร้นะครับเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ จริงๆก็ ถ้าหลักๆก็เอาแค่ไพลกับขมิ้นชันก็พอนะครับ ก็จะช่วยนะในเรื่องของ ทำให้ผิวนะครับอย่างเช่นขมิ้นเองถ้าเป็นผงนะครับก็จะแก้อาการผื่นคันได้บำรุงผิวนะครับให้ผิว อย่างเช่นคนที่แพ้อะไรง่ายหรือผื่นขึ้นนะครับเราก็ใช้ ขมิ้นชันได้นะครับ หรือบางทีเนาะถ้ามีแบบอยากได้กลิ่นหอมเพิ่มเติมก็ใส่มะกรูด ลงไปนะครับ มะกรูดตะไคร้ถ้าไม่มีก็เอาใบมะกรูดก็ได้ นะครับ นี่เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเอาบางๆไม่ต้องหนามากนะครับ หลังจากนั้นเอาผ้าที่ชุบน้ำก็บิดหมาดๆนะครับแล้วก็จะวางบนสมุนไพร ครับที่จะใช้ในการเผา ก็ประมาณนี้ ก็ช่วงนี้นะครับเป็นวงกลมเนาะที่เราวางผ้าเมื่อกี้นะครับแอลกอฮอล์ 70% นะครับเดี๋ยวจะ ปิดไฟดูนะครับ นะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือหลักการเนาะแต่อันนี้ไฟเบานะครับ จะเตรียมผ้าอีกผืนนะครับชุบน้ำแล้วก็บิดมันมา นะครับ